เชิญค่ะหอยน้องแนทค่ะหอยน้องแนท
หอยทอดค่ะหอยทอดแนทลูกแม่จะออกอากาศไม่ได้เหรอนะคะ มีลูกแล้วอ่ะลูกเป็นสาวแล้วด้วยกอดลูกคุยจนลูกสาวหลับอยู่ในอ้อมแขนนะคะ ครบเลย
อาจารย์เป็นอะไรอะคะ
สาว
เสียวฟันเหรอคะ
เปล่า สาวชื่อแขกที่จะมาวันนี้ขนาดยังไม่เอ่ยชื่อยังสาวเลย คุณผู้ชมไปดูแล้วกันนะแขกรายการยิ่งสุขสโมสรจะเป็นใครโอ้ยสาว
คุณแม่คะ
โอ้ยตายแล้วลูกแนทสวัสดีค่ะกอดทีโอ้
สวัสดีค่ะเสียวอะไรคะ
ลูกสาวค่ะแนทเกศรินค่ะที่แม่ยืนเสียวอยู่เนี่ยค่ะผู้ชายเขาบอกว่าแค่เอ่ยชื่อแนทเกศรินเสียวทั้งเมือง
จริงเหรอคะคุณแม่
อ๋อ
หนูนึกว่าคุณแม่แบบไม่ได้อมน้ำเกลือก่อน
ฟันแม่ไม่ค่อยจะดีตามวัยอะค่ะแต่ต้องขอพูดเลยนะคะสำหรับลูกสาวของแม่มีสโลแกนค่ะอุ๊ย
อ๋อ ค่ะคุณแม่
ออกอากาศไม่ได้ไม่เป็นไรหนูมาถึงตอนนี้ใกล้ๆเที่ยงคิดว่าหนูจะหิวแม่ก็เลยเตรียมเมนูไว้ให้ค่ะ
มา ค่ะ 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 คุณแม่เตรียมอะไรมาให้หนูคะ คุณแม่อย่าเขินสิ
แม่ว่าเหมาะกับหนูนะคะแม่เตรียมเมนูใหญ่มากหนูจะเข้าใจแอนเลยนะ
เขาเรียกว่าอวบนูนด้วยคุณแม่
อวบนูนด้วยนะคะเมนูหอยค่ะ
แม่ทำไมมันไม่มีไอ้นั้นน่ะไปเลเซอร์หมดแล้วเหรอ
เขาเรียกว่ารกหอยว้ายตายแล้วอันนี้นะคะเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
อ๋อเหรอ อ่า ค่ะ
แกะเปลือกล้างทำความสะอาดและดึงรกทิ้งไปเรียบร้อยเห็นไหมคะแต่ที่แน่ๆอันนี้มาทำหอยทอดแบบสูตรใจแอนอย่างนี้ค่ะ
อืม
หนูผสมแป้งค่ะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
ได้ข่าวว่า
ค่อยๆใส่นะ
หนูหิวเหรอลูกลูกคะแห้งเกินหนูต้องใส่น้ำอีกค่ะ
มัน ค่ะ
แป้งมันจะร่วนซุยต้องเติมอีกค่ะใส่ไปอีกค่ะใส่ไปอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเดียนรู้เลยนะคะลูกสาวแม่ไม่ได้เข้าครัวเลยอะค่ะ
ปกติอุ้ยปกติหนูจะไม่ค่อยทำอาหารแบบนี้หนูทำอาหารไทยอะคุณแม่
เอาจริงเหรอ
ใช่เป็นคนถนัดอาหารไทยมากกว่า
อ๋อเช่นอะไรคะ
พวกตำน้ำพริกแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้จริง
จริง
อ๋อละลายแป้งทอดยังไม่ถูกเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะค่อยๆยังค่ะอีกต้องให้ใส่อีกนิดนึง
โอเคพอได้แล้ว นี่ เห็นไหม ทำไมเวลาหนูคนไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะคุณแม่ทำห่อหมกอ่ะมันไม่อย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ ห่อหมกเขาก็เรียกคนถูกไหม
ห่อหมกเขาใช้ไม้พายอ่ะคุณแม่มันไม่ยากอย่างเงี้ยใช่
อ่ะค่อยๆใจเย็นๆ
เพราะหนูใช้ไม้พาย
เอาละอันนี้น่าจะได้แล้วอุ่นน้ำมันให้ร้อนก่อนเอาครีมคีบเนี่ยคีบหอยจุ่มให้ทั่วคลุกเกล็ดแล้วหนูทอดนะลูก
อันนี้คลุกเลยนะคะ
คลุกค่ะคลุกแตะๆให้ทั่วๆ
แต่เบาๆ โอเค
โอเคยกชามตามมาเดี๋ยวหล่นยกชามตามใส่เลยลูกปึ๊บ
โอ้โห
โอ้ยแกเก่งมากโอ้ยหอยฟ
ฟูค่ะคุณแม่ หอยฟูค่ะ
ู โอ้ยน่ากินนะดูสิ
หอมมาก
กลับไปเที่ยวนี้นัดเปิดร้านหอยทอดได้เลย
เชิญค่ะหอยน้องแนทค่ะหอยน้องแนท
หอยทอดค่ะหอยทอด
<laughs> หอยทอดค่ะ
แนทลูกแม่จะออกอากาศไม่ได้เหรอนะคะปกติอยู่บ้านทำกับข้าวยังไงอะกับข้าวไทยจริงๆเหรอ
หนูทำกับข้าวไทยค่ะเพราะว่า
น้ำพริกกับผักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าน้ำพริกผักทอดแล้วก็บางทีช่วยคุณอาค่ะเข้าครัวในเรื่องของการช่วยเตรียมเครื่องปรุงกลับไปต่างจังหวัดก็
ค่ะ ศาสตร์ปะ อ๋อแล้วถ้าอยู่กรุงเทพหนูกินอะไรยังไงอะลูก
จะเป็นน้ำพริกผักพกติดคุณย่าค่ะแล้วก็
แกงส้มแกง่เผ็ดยำลาบ
ใช ใช่
อาหารไทยค่ะคุณผู้ชมที่น่าละแซ่บทุกลมหายใจ
ใช่
เนี่ยนะถ้าหนูอยู่กับแม่สักพักหนึ่งนะ
ค่ะ
หนูจะเป็นแม่สีเรือนหนูจะเป็นแบบคนที่เก่งกาจขายหอยทอดหอยอบยำหอยก๋วยเตี๋ยวหอยต้มยำรวมหอยอะไรอย่างเงี้ยลูก
ฮะ อ่า
อ่ะโอเคอันนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะผัดถั่วงอกกัน เราจะไม่กินอะไรมันๆมากเดี๋ยวหุ่นเราเสียนะลูกนะ
แต่นี่หนูเห็นมันทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อเมื่อกี้ที่ทอดเนี่ยเหรอไม่มันหรอกลูกอย่าไม่เอาอย่าคิดเยอะสิลูกไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไม่มัน อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะหนูผัดผักนี้ใส่น้ำนะคุณแม่
อ๋อหนูผัดผักด้วยน้ำเปล่าเขาเรียกต้มไหมลูก
ใช่
อ๋อผัดใส่น้ำแทนน้ำมัน
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยจะเกาะเหรอ
ก็ช่วงที่หนูเพาะกายหนูก็คือใส่น้ำเปล่าผัด
โอ้โหแต่ทรมานมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ใส่พวกซอสปรุงรสใดๆนะ
เหรอแล้ววันนี้ได้ไหมหน่อยนึงเอาเหอะ
ใช่ โอ้โหคุณแม่มาถึงขนาดนี้น้ำมันขนาดนี้ไม่มีหน่อยแล้ว <laughs> ได้เลยค่ะ
ไม่มีหน่อยอ่ะเดี๋ยวใส่ลงไป กัดฟัน
เริ่มร้อนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ใส่ไปนิดนึงอ่ะซอสปรุงรสเอาใส่น้อยหน่อยเขาไม่อยากกินเอาพริกไทยนิดนึง
แต่หนูเคยมาเรียนอาหารกับคุณแม่นะเรื่อง
แม่ใส่ทุกอย่างเลย
<laughs>
อ่ะปุ๊บ
มาเลยค่ะ
อ่ะผัดแล้ว พอแล้วปิดไม่ต้องสุกมากเปลืองไฟ
ค่ะ ให้กรอบเบา
ใส่จาน เอาละ อ่ะ
ๆมาค่ะ
หนูตีไข่ค่ะซอสปรุงรสนิดนึงนะ
มาค่ะ เนี่ยเอาให้ฟูไหมคะคุณแม่
ไม่ต้องค่ะหนูมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ค่ะ
โอเค
คุณแม่อยู่ใกล้ๆไหมคะ
อ่ะทำไมอ่ะคุณจะได้ถีบไปเลย <laughs> อ่ะโอเคค่ะ
อ่ะเผื่อไฟมันจะ เผื่อไฟมันจะแดงขึ้นไง ให้หนูเทตรงกลางหรือเทโรยเหมือนคุณแม่
เทไปตรงกลางเลยเทไป เอาละเอาละค่ะลูกเร็วๆเอาไข่เอาถั่วงอกใส่เร็วๆเร็วๆเอาถั่วงอกใส่ลงไปโกยลงไปโกยลงไปเลยทำเวลาโกยลงไป
ถั่วงอก ต้องทำเวลาใช่ไหมคะ อุ้ยกระจาย
โกยโกยโอเคค่ะคีบหอยใส่ลูกเร็วๆคีบหอย
เวลาเหลือน้อยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะมันกลัวมันจะสุกเกิน
อ๋อ
นี่ค่ะหอยมันจะต้องฝังลงไปอย่างนี้
ไข่อะเหรอคะเดี๋ยวมันจะสุก
เอาฝังลงไปในไข่อย่างนี้เลยน่ากินไหม
น่ากินมาก
ใส่ไปใส่ไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอาอีกตัวนะคะอุ้ย
โอเคหนูเอามือหยิบต้นหอมค่ะ
นี่เหรอคะ
หยิบเลยค่ะเลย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 มือล้างแล้ว
ล้างแล้วนะคะ มือล้างแล้วเรียบร้อย
พริกไทยป่นพริกไทยป่นเลยเลยหน่อยลูก
ใช้มือนะคะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ โอ้ยหนูจะโรยซอสเลยไหมลูก
ได้ค่ะ
โรยเลยโรยเลยสงอาหารราดลงไปเลยเทไปเลยค่ะ
ว้า
ว้าย
ยไฟแลบ
ตายแล้ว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 
ไฟแลบจริงๆเห็นไหม
โอเคโอเคค่ะ
ขออะไรสั่งได้อย่างนั้น
เอาเป็ดค่ะเอาครีมคีบ
โอเค อุ้ยน่ากิน
เสร็จแล้วหอยทอดใจแอนน้องนัทแกะสลินเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูแนทดูทานสิลูก
ค่ะ ขออนุญาตนะคะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยมันติดอ่ะ
หนูภูมิตอนเราใส่ไข่มันยังไม่สุกอะลูก
อ๋อ
หนูรู้สึกภูมิใจไหมที่หนูทำอาหารได้แบบหน้าตาแบบหรูหราแบบนี้
ดีใจที่คุณแม่ชมว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนบ้าง
ใช่แม่ห่วงไงคะหนูเดี๋ยวใครมาได้ไปเป็นศรีภริยาแล้วปฏิบัติสามีไม่เป็นลองชิมสิลูก
กรอบมาก
กรอบมากหรอ
กรอบมาก
กรอบมากเลย
กรอบมากค่ะ
อ๋อกรอบมากเลยอ่ะ กะกินหมดนี่ก่อนเหรอ
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยคุณแม่
อ๋อยังไม่ได้กินข้าวมาหิวโซมาเชียว
ตอนแรกหนูกะจะไปจอดที่ตลาดแล้วกิน
ตลาดปิดวันนี้
อ่ะคุยเลยแม่
คุยตอนนี้แนททำอะไรบ้างอะลูกงานการน่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่งถ่ายหนังจบไปค่ะเป็นภาพยนตร์ใหญ่
อ๋อแล้วหนังใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ละครก็มี
ละครเพิ่งออนไปเรื่องหนึ่งค่ะ
อ๋อเหรอครับหนูยังรับจ้างไปล้างรถแบบโชว์เสียล้างรถยังทำอยู่ไหม
เลือกรับค่ะ
อ๋อเลือกรับ
เลือก รับบ้างเพราะว่าชีวิตเริ่มสบายบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลำบากรวยค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
รู้สึกยังไงคะกับการที่คนก็ยังคงติดภาพเราวันเก่าๆอะ ว่า นางเอกหนัง AV ลับๆล่อๆอะไรเงี้ยโอ้ยสมัยนี้เขาไม่สนใจอะไรกันเลยแต่หนูก็แบบถูก record ไปเลยเนาะ
แนทว่าคนยังจำเราได้แนทว่ามันคือข้อดีค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งเรายังมีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงถ้าคนที่ไม่รู้จักเราเลยบางทีเราไปทำงานคนไม่มา
เอาใหญ่นี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรมองให้มันเป็นโอกาสเป็นมุมดีเนาะ
แต่ส่วนใหญ่คนที่รู้จักเราจริงๆเขาจะไม่ได้ไปมองไอ้ตรงจุดนั้นเขามองความเป็น
เออช่างมัน
friendly ของเราอะคุณแม่
แล้วก็มองความสามารถค่ะตอนนี้คนละวัดกันที่ความสามารถเรื่องครอบครัวตกลงหนูไม่มีสามีเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆไม่เคยคิดจะมีแล้วใช่ไหม
ยังไม่มีสามี ค่ะ เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเป็นหลักเรายังมีงานที่ยังต้องทำมีบ้านที่ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตเราก็เลย
แล้ว ถ้าเลือกได้อยู่คนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งสามี ก็ไม่มีแฟนดีกว่าไหม
ก็ปกติก็ไม่ได้พึ่งสามีไงคุณแม่ ใช่ไหมถ้ามีก็ไม่ได้พึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองทำงานเอง
เออ เออ
ถึงมีแฟนก็ยังทำงานอยู่
ฉันว่าเธอหาไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเก่งเกินไป แล้วเธอก็ไม่ยอมขอตังค์ผู้ชายนี่คือนิสัยเธอ
<laughs> ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะสวยแต่ดันหยิ่งอะค่ะอ๋อแล้วจะทำยังไงแนททำไมเธอมีลูกแล้วอะทำไมไม่อ๋อ
อืม <laughs> มี ความสุขมากแม่
ลูกเป็นสาวแล้วด้วย
ใช่
ไอ้ ลูกสาวตาโตมากเลยอ่ะฉันเห็นเธอกอดลูกสาวคุยจนลูกสาวหลับอยู่ในอ้อมแขนนะคะทำไมหนูรักลูกขนาดนั้นล่ะ
<laughs> อ่า <laughs> พอเวลาเราดูแลใครเราก็จะดูแลเขาให้เต็มที่เหมือนกันถ้าเวลามีแฟนหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะดูแลเขาแบบสุดหัวใจเพราะว่าเรามีเขาแค่คนเดียวอะไร
อ๋อเหรอ อ๋อ
ประมาณนี้ก็
อ่ะคุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วสิลูกสาวแนทสวยไหมไปดู
<laughs>
<laughs> น่ารักนะ
อ่า
French Bulldog อุ้ยแต่เธอเลี้ยงยังไงตัวมันดูใหญ่กว่าปกติแล้วนะ
เป็นบูลด็อกมาจากโรงพยาบาล คือเป็นน้องหมาที่หมอบอกว่าสมบูรณ์มากแล้วก็นัดเลี้ยงดีมากโดยการที่เขาไม่ต้องมาผ่าตัดอะไรเลยส่วนใหญ่ที่เลี้ยงเขารุ่นนี้จะต้องเริ่มไปผ่าตัดจมูกกับไอ้ตรงนี้เพราะว่า
เพราะระบบหายใจเขาจะเสีย
ใช่แต่นัดอาจจะเลี้ยงเขาด้วยระบบของนักกีฬาโดยการที่
อ๋อ
กินมื้อหนึ่งเป็นอาหารเขาแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นผักผลไม้แทน
อ๋อเลี้ยงแบบดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยไม่มีโรคตามสายพันธุ์ของมัน
ไม่มีไม่มี
เออ
น้อยมากคุณแม่
เดี๋ยวนี้สัตว์เลี้ยงคือเพื่อนที่ดีที่สุด
ค่ะ
น้องแนทคิดยังไงคะถ้าไม่พร้อมไม่มีเงิน
อืม
จะเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
อันดับแรกเลยค่ะต้องศึกษาก่อนว่าสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเนี่ยต้องมีเงินมากขนาดไหนเพราะว่าบางตัวค่ะ
อืม
เลี้ยงเขาไม่ได้เลี้ยงง่ายสายพันธุ์เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าโรคอย่างเฟรนช์บูลด็อกเนี่ยโรคเยอะมากแล้วก็เรื่องของมดลูกเน่าง่ายมากอันนี้คือเป็นอะไรถ้าหมอบอกว่าถ้าไม่อยากมีลูกเนี่ยต้องรีบทำหมันให้เขาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยสายพันธุ์นี้มดลูกเนี่ยจะเน่าง่ายแล้วก็จะตาย
เนี่ยคุณผู้ชมคะบอกแล้วนะคะก่อนที่จะมีภาระ
อือฮึ
เลี้ยงดูน้องหมาน้องแมวสักตัวหนึ่งหรือนกตัวเดียว
ตัวเดียวก็ต้อง
หรือบางคนซื้อจิ้งหรีดมาตัวเดียวก็ต้องอย่าลืมว่าเขาต้องกิน
อือฮึ กินใช่
เขาต้องป่วยเป็นถูกไหมคะถ้าใจไม่มีเวลาไม่ให้เอออย่าเลี้ยงดีกว่าไหม
ใช่แล้วก็หมานะเนี่ยจะไม่กินอาหารคนเลยไม่แตะต้องอาหารคน
อ๋อไม่ให้เขากินอาหารคนเลย
ไม่ให้ไม่ให้เลยค่ะก็จะมีเวลาออกไปข้างนอกก็จะมีคนแหย่ให้บ้างเน็ตด่าเลย <laughs> ด่าไม่ให้ไม่ให้
เหรอ เนี่ยรักมากขนาดนี้ต้องถามหน่อยถ้าเกิดวันหนึ่งเออเขาเป็นอะไรไปอ่ะแน่ตาเธอไม่ร้องไห้แย่หรอ
ก็มันมีช่วงที่กรุงเทพฝนตกแล้วน้ำท่วมคุณแม่
อ่า
รถติด6-7 ชั่วโมงหนูแค่ขอเวลา5 นาทีไปเจอเขาอะจนพยาบาลกับหัวหน้าพยาบาลนั่งอย่างนี้กันแล้วมันต้องปิดแล้วอะแล้วเขารอหนูเพียงแค่5 นาทีได้ไปเจอลูกอะมันคือความรู้สึกที่หนูไป
อ๋อ
ขอเจอเขาเพราะว่าต้องไปทำงานต่อแล้วเขาไปให้ฝากเขาเลี้ยงแค่5 นาทียอมรถติด7 ชั่วโมงอะนั่นคือสิ่งที่หนูแบบรู้สึกว่าพยายามเพื่อให้เจอเขา
แล้วเขาก็เห็นเราแล้วเขาก็เออ
เห็นแล้วเขาก็ร้องไห้เขาอยากกลับมาด้วย
โอ้
หนูร้องไห้
หนูมีความรู้สึกไหมไปไปมามาหนูกลายเป็นคนเดียวในชีวิตเขาที่สื่อสารกันได้
คุยกับเขาได้
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมันเป็นความรักที่อธิบายไม่ได้ถ้าคุณผู้ชมไม่มีสัตว์เลี้ยงที่รักที่สุดและผูกพันที่สุดแล้วมองตาไม่เข้าใจไปถึงใจแสดงคุณผู้ชมยังไม่ใช่ผู้ปกครองที่แท้จริงของเขา
ใช่ ถูกค่ะเขาก็จะชอบฟังเพลงโบราณนะคุณแม่
ฟังเพลงโบราณ
ใช่ฟังเพลงโบราณฟังพงศรีสุภาพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นหมาที่แบบย้อนยุคโบราณเหมือนสาวโบราณเลยนะเพราะนั่นเลี้ยงเขามาตั้งแต่ช่วงวัย
น่ากินอีกสักตัวเถอะกินอีกสักตัวเถอะ
<laughs> ทำไมอะคุณแม่
ไปเยอะแล้วค่ะไปเยอะค่ะถามหน่อยสิวางอนาคตชีวิตตัวเองไว้ยังไงเพราะเธอทำงานแบบนี้
ค่ะ อือหือ
ไปตามต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้เธอจะทำจนเธอแก่เลยเหรอ
ค่ะค่ะ ค่ะ คือตอนนี้แนทมีแรงแนทก็ทำอยู่อะค่ะคุณแม่เพราะว่าจริงๆแนทมีเงินก้อนนะคะแล้วก็มีทรัพย์สิน ส่วนที่แบ่งเอาไว้ว่า
อืม
ถ้าเบื่อกรุงเทพแล้วทำไม่ไหวแล้วอยากกลับไปอยู่พิษโลกก็มีที่ดินอยู่
อ๋อ
ก็เหลือแต่ไปสร้าง บ้านแล้วก็ไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่นั่น
คุณผู้ชมคะสาวสวยดูเสียวไปทุกวินาทีแบบนี้เป็นคนธรรมะธรรมโมเธอเข้าวัดวิปัสสนาหรือไปกรรมฐานอะไรเงี้ยไปทีนึงกี่วันน่ะ
อยู่เป็นเดือนเลย1 เดือนเดือนกว่า
ไม่อกแตกเหรอ
ไม่อะหนูว่ามันสงบแล้วมันก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจ
แล้วเธอไม่มีไวน์กินเธออยู่ได้เหรอ
คุณแม่
No ไม่ใช่แอบใส่ขวดไปอยู่ในกุฏิ
ไม่มันเป็นช่วงที่ถ้ามันจะรักก็ต้องวางเหมือนมือถือเวลาเข้าวัดหนูก็ต้องวาง
อ๋อก็ดีนะคะเป็นคนที่ทำให้เห็นว่าเราตัดใจได้จริง
หนูเป็นคนเด็ดขาดนะตัดคือตัด
ตัดคือตัด
ใช่ใจแข็งค่ะ
ใจแข็งค่ะถ้าใจไม่แข็งจริงจะไม่อยู่ได้ทุกวันนี้ด้วยตัวคนเดียวทุกวันนี้อยู่บ้านตัวคนเดียวจับจ่ายใช้สอยตัวคนเดียวไม่มีสปอนเซอร์ใช่ไหมคะ
อืม ไม่มีค่ะไม่มีเลย มีแต่ตัวเองเนี่ยต้องเก็บไว้ให้ลูก
<coughs> อ๋อใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆการอยู่คนเดียวอะค่ะเราต้องมีแผนแล้วว่าเราทำงานเพื่ออะไรถ้าทำงานเพื่ออนาคตตัวเองก็ต้องมีแบ่งเก็บแนทเนี่ยจะทำงานแล้วแบ่งเลย40
อืม
30 30เพื่ออนาคตแล้วก็กระจายเรื่องของการเงินเช่นออมแบบทองบ้างออมแบบประกันชีวิตบ้างแล้วก็กระจายในเรื่องของซื้อไว้กับธสบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือืกระจายความเสี่ยงเพราะว่าถึงเวลาครบมันก็คือเกษียณพอดี
อืม อ ม อืม โอ้โหเห็นไหมคะความสุขของแนทเกศรินคืออะไรคะ
นะ ค่ะ ทุกวันเนี่ยนั่งดื่มไวน์ตอนเย็น
อันนี้นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้คุณผู้ชมมานั่งใช้สไตล์และวิถีชีวิตแบบนี้สุขแบบของใครใครชอบแบบไหนก็ต้องได้แบบนั้น
ใช่ ใช้ ของ แบบนั้นเพราะว่าเราทำงานมาเหนื่อยเราก็อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้เราก็ดูแลลูกเลี้ยงลูกไปถึงเวลาขึ้นบนห้องนอนแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนอนหลับสบายแล้ว
กรึบนิดหนึ่งน้ำองุ่นค่ะเพื่อสุขภาพ
นิดนึง ใช่ ถูกค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ เป็นธรรมเนียมของรายการยิ่งสุขสโมสรน้องแนทมากินหอยทอดใจแอนน้องแนทช่วยเขียนทีหอยทอดใจแอน
ค่ะ ค่ะ
อร่อยไหม
ลายมือไม่สวยอะคุณแม่
เซ็นเชื่อไม่เป็นไรแต่เราจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ ปกติไม่ค่อยเขียนอะ
อ่ะ เหรอคะ
ถ้าเขียนต้องได้เงิน
อ๋อเขียนต้องได้เงินอ๋ออย่าเซ็นเช็คก็เสียเงินนะยา
ถ้าเขียนส่วนใหญ่ มองเห็นไหมขอบ่คุณนะคะ
นี หอยทอดใจแอนอร่อยนะแนทเกศรินแต่เป็นเอ้ยลืมไปชื่อใหม่
งั้นเลย ค่ะจุตินัท
จุตินัทอย่าลืมนะคะแนทเกศรินเปลี่ยนเป็นจุตินัทนะคะวันนี้เรามีฟรุตตามิน่าฟรุตเค้กต้นตำรับมอบให้กับน้องแนทนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียยิ่งศักดิ์ฟู้ดทุกช่องทางนะคะแต่ถ้าหากเป็น YouTube เราก็ใช้คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมคะและสัปดาห์หน้ายิ่งสุขสโมสรจะไปพบกับใครไปทำเมนูอะไรคุณผู้ชมต้องติดตามอย่าลืมทุกวันศุกร์เที่ยง 40 นาทีทางช่อง 7 HD อ่านข่าวแล้วลูกสาวอะไม่มีจะกินการท่องเที่ยวก็แย่ไม่มีใครมาดูหล่อนแสดงเลย
คุณแม่เป็นอะไรคะ
อ้าวพูดด้านให้มันซุยๆอย่าบี้เป็นก้อนสิ
ได้ไหมคะสิ โอเคค่ะ
หนูก็พูดอะไรก็รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรอ๋อ <laughs> อุ้ยอาจารย์อร่อยอ่ะ
โอ้โหปลอมมากเลย